สวัสดีครับ ช่างมะพาซ่อมรถนะครับ วันนี้ออกมาทำรถนอกสถานที่นะครับ การถ่ายคลิปหรือว่าการตัดต่อคลิปอะไรเงี้ยมันอาจจะรวบรัดตัดตอนนิดนึงนะครับ ก็มีเคสงานอยู่เคสหนึ่งนะครับ เป็นToyota Vigo นะครับ วิ่งมาอยู่ดีๆแล้วดับนะครับ ก็เป็นอู่เพื่อนๆกันนะครับ ผมก็เข้ามาเก็บงานให้นะครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ เราเอาเครื่องมือสแกนเข้าไปตรวจสอบ เราได้พบโค้ดขึ้นมา1ตัวนะครับ ก็คือโค้ด P0200 นะครับ รหัสของโค้ด P0200 เนี่ยความหมายของมันนะครับ มันพูดถึงเรื่องของ วงจรหัวฉีดมีปัญหานะครับ วงจรหัวฉีดมีปัญหาเนี่ย มีความเป็นไปได้อยู่หลายประการนะครับ ประการที่1ก็คือ กล่องควบคุมหัวฉีดนะครับของ เครื่องยนต์ตัวนี้ช็อตนะครับ สายไฟ ที่ต่อระหว่างกล่องควบคุมหัวฉีดนะครับ ไปที่หัวฉีดช็อตลงตัวถังหรือช็อตกันเองก็เป็นไปได้นะครับ หรืออันดับสุดท้ายเนี่ย ขดลวดที่อยู่ใน หัวฉีดครับเราเรียกว่าขดลวดโซลินอยด์ที่บนหัวฉีดนะครับ มันช็อตมันก็เป็นไปได้นะครับ ทีนี้ สาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่จะเสียเลยก็คือ กล่องควบคุมหัวฉีดนะครับ ถ้าเกิดการช็อตนะครับ กล่องควบคุมหัวฉีดจะเกิดความร้อนสูงขึ้น สูงร้อนมากๆเลยครับ ซึ่งในเคสนี้นะครับนี่นะครับ ในเคสนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ คือตอนนี้ผมรื้อแล้ว นะครับ เรารื้อออกมาแล้วนี่นะครับ กล่องควบคุมหัวฉีดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นะครับกล่องควบคุมหัวฉีดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปลั๊กแล้วก็สายไฟนะครับ มาต่อเข้ากับชุด นี่ครับ ชุดหัวฉีดก็คือไปที่ปลั๊กหัวฉีดนี่นะครับ สาเหตุที่เราตรวจพบนะครับ ก็คือ หัวฉีดช็อตนะครับ หัวฉีดช็อตเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาทำการวัดกันให้ดูนะครับ ว่าเรารู้ได้ยังไงว่ามันช็อตนะครับ ทีนี้หัวฉีดเนี่ยเราถอดออกมาแล้วเรียงลำดับกันเลยนะครับ หัวที่1หัวที่2หัวที่3หัวที่4ก็คือตามลำดับสูบเลยครับ อันนี้ของสูบ1นี่ของสูบ2นะครับ อันนี้ของสูบ3แล้วก็อันนี้ของสูบ4นะครับ เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูนะครับว่าหัวฉีด มันช็อตเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เราก็ได้ทำการใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ตั้งไปในค่าวัดความต้านทานนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ เราได้ต่อปลั๊ก เป็นแบบนี้ไว้เรียบร้อยแล้วปลั๊กหัวฉีดเพื่อที่จะสะดวกในการวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มวัดจากหัวฉีดสูบที่1นะครับสังเกตนะครับ ผมเสียบปลั๊กไปที่หัวฉีดสูบที่1นี่นะครับเสียบละ สูบที่1นะครับ เรามาอ่านค่าที่หน้าจอนะครับ นี่ครับ ค่าที่หน้าจอจะได้ประมาณ 0.9 โอห์ม นะครับ นี่นะครับหัวที่1นะครับเดี๋ยวเรามาดูหัวต่อไปนะครับเนี่ยครับ1โอห์มนะครับ เนี่ย 0.9 ถึง 1 โอห์มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวที่2นะครับ ทีนี้เรามาดูหัวที่2กันนะครับ จัดการเสียบ นี่นะครับหัวที่2นะครับ นี่ครับ ค่าที่เราได้ ไม่รู้เห็นชัดไหมเห็นไหมครับ 0.00 ไม่ใช่ 0.1 โอห์มหรือ 0.0 โอห์มนะครับนั่นหมายความว่า มันช็อตตรงเข้าหากันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาปลายมิเตอร์ช็อตเข้าหากันนะครับว่ามันจะได้ค่าแบบนี้หรือไม่นะครับ นี่นะครับผมเอาค่ามิเตอร์ช็อตเข้าหากันอย่างนี้นะครับ แล้วเรามาดูค่าที่มิเตอร์ครับ เห็นไหมครับ 0.0 0.0 โอห์มหมายความว่ามันช็อตตรงนะครับหมายความว่าหัวฉีดสูบที่2เนี่ย ช็อตนะครับในขดลวดในนี้มันช็อตนะครับ เดี๋ยวดูสูบต่อไปกันนะครับสูบที่3กับสูบที่4นะครับ นี่นะครับต่อไปก็เป็นสูบที่3นะครับ นี่นะครับสูบที่3นี่ครับ ค่าที่ได้ อยู่ที่ 1.1 โอห์มนะครับ 1.1 โอห์ม 0.9 ถึง 1.1 โอห์มนะครับ เดี๋ยวดูสูบที่4ต่อไปครับ นี่สูบที่4นะครับ นี่ครับ สูบที่ 4 ก็ได้ประมาณ 1.1 โอห์มเหมือนกันครับ หมายความว่า หัวฉีดสูบที่1นะครับ สูบที่ 3 สูบที่ 4 มีค่าใกล้เคียงนะครับ กับสเปคนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสเปคขึ้นมาเทียบให้ดูนะครับ ว่าค่าที่เราวัดได้เนี่ยใกล้เคียงกับสเปคไหม มีสูบที่ 2 สูบเดียวนะครับ ที่ค่าผิดจากสเปคนะครับ ซึ่งสาเหตุก็คือสูบที่2นะครับขดลวดช็อตนะครับ อาจจะช็อตเนื่องจาก ความร้อนสูงหรือว่าใช้งานมานาน อายุการใช้งานมันนะครับทำให้ขดลวดข้างในมันช็อตนะครับ เมื่อขดลวดมันช็อตนะครับ มันจะย้อนกลับเข้าไปที่กล่องควบคุมหัวฉีดนะครับ ถามว่าทำไมถึงย้อนกลับไปที่กล่องควบคุมหัวฉีด นะครับ เพราะว่าในกล่องควบคุมหัวฉีดเนี่ย มัน ไฟที่ออกจากกล่องควบคุมหัวฉีดเนี่ยเป็นไฟแรงสูงนะครับ แล้วก็ไม่ได้ผ่านฟิวส์นะครับ ถ้าหัวฉีดช็อตสายไฟช็อตในช่วงของทางด้านหัวฉีดนะครับ มันจะทำให้เกิดความเสียหายกับกล่องควบคุมหัวฉีดนะครับ ก็ ในเคสนี้นะครับ เราก็ต้องเอาหัวฉีดไปซ่อมนะครับ แต่ทีนี้ว่าในการซ่อมเนี่ยเราแนะนำว่าให้ซ่อมทั้งหมดทีเดียว4หัวเลยนะครับ อย่าทำแค่หัวเดียวนะครับ เหตุผลที่ว่าทำไมถึงให้ทำแค่หัวเดียวไม่ใช่ขอโทษพูดผิด เหตุผลที่ว่าทำไมถึงไม่ให้ทำแค่หัวเดียว ให้ทำทั้ง4หัว เหตุผลก็เพราะว่าเมื่อเรารู้แล้วว่าหัวฉีดเนี่ย มันเสียอยู่1หัว ทีนี้หัวฉีดทั้งหมดมี4หัว อายุการใช้งานมันรันมาพร้อมๆกันนะครับ นั่นหมายความว่าอีก3หัวที่เหลือก็มีโอกาสที่จะเสียตามกันไปนะครับ เหตุผลที่ให้ทำเลย เพราะว่าการถอดใส่นะครับ มันมีค่าใช้จ่าย พอสมควร และอีกอย่างหนึ่ง กล่องหัวฉีดเนี่ย มันก็ราคาสูง หมายความว่าถ้าเราไปเซฟเงินตรงนี้ แล้วบังเอิญ อีกหัวหนึ่งอีกหัวที่เหลือเนี่ยอีก3หัวเนี่ยเกิดบังเอิญโชคร้ายเสียตามขึ้นมานะครับ กล่องควบคุมหัวฉีดก็จะพังอีกนะครับ ก็จะโดนค่าซ่อมอีก ทั้งค่าซ่อมช่าง ค่าซ่อมหัวฉีด แล้วก็ค่ากล่องหัวฉีดอีก ซึ่งมันจะกลายเป็นว่าคุณจะโดนอาการแบบนี้อีก3ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเรารู้ว่าแบบนี้แล้วนะครับ แนะนำว่าให้ซ่อมหัวฉีดพร้อมๆกันทีเดียวทั้ง4หัวไปเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกล่องหัวฉีดใหม่ ทีนี้ใช้กันไปยาวๆนะครับ ยันลูกของลูกของลูกของหลานของเหลนบวชเลยครับ <laughs> นะครับ ครับ จากคลิปที่ว่ามาเมื่อกี้นะครับ ผมก็จะไม่ทำคลิปประกอบหรือว่าทำคลิปทดสอบให้ดูนะครับ ว่าเครื่องติดปกติไหมคือจริงๆมันก็ติดนั่นแหละครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมมาทำงานนอกสถานที่มันไม่สะดวกที่จะมาตั้งถ่ายคลิป เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนก็จะมองว่าเอาตกลงให้มาทำงานหรือให้มาทำไอ้ ทำ log ทำวิดีโอไอ้แบบนี้คือมันทำให้เสียเวลาเขานะครับ ผมก็เลยต้องขออนุญาต อธิบายไว้แต่เพียงเท่านี้ เพียงแต่ว่าถ้ามีโอกาสทำ ในสถานที่ของตัวเองนะครับ ก็จะทำรายละเอียดให้มันชัดเจนมากไปกว่านี้ แต่อันนี้เราจะเอาแบบรวบรัดตัดตอนนะครับ เพื่อที่จะ เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ หรืออาจจะเป็นช่างผู้ซ่อมที่อาจจะไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้นะครับ ที่บอกไปนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะครับ เป็นการแบ่งปัน เพื่อทำให้ ท่านอาจจะ เสียค่าใช้จ่าย ส่วนหนึ่งอาจจะเสียไม่เยอะ มันไม่ใช่ไม่เยอะ เสียเยอะพอสมควร แต่มันอาจจะไม่เสียซ้ำเสียซาก2ครั้ง3ครั้งติดๆกันนะครับ แบบที่อธิบายไปจากคลิปเบื้องต้นนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์นะครับ กับใครหลาย ๆ ท่านนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากช่วยกด ติดตามกดถูกใจแล้วก็ช่วยแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างมะพาซ่อมรถได้ทำคลิปดีๆ ให้ท่าน อีกต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ